นะคะ ต่อไป
ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟของใคร ผมเองครับพี่หนุ่ม
ลูกหนึ่งสองสาม
คนเราเพิ่งแต่งงานจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่ว่าสะใจ
ต่อไป
สวยคูณสองพี่ส้มมาดู
มาดูมาดู
ลูกป้าปิดโดกกำลังเปิดกระดาษเหรอนี่มันกำลังเปิดแผ่นป้ายเหรอเปิดกระดาษแผ่นป้ายโลโก้อีซูซุเหรอพี่โดกจะเปิดกระดาษเหรอ <laughs> มันกำลังพิธีดึงกระดาษเหรอเป็นพิธีสราวุธ นี่เขาเขากำลังดึงกระดาษเหรอดึง ดึงกระดาษที่ข้างแผ่นป้ายเหรอ พี่โดก <coughs> ลูก ลูกป้าปีดงมันกำลังเปิดกระดาษเหรอเปิดกระดาษปัดเยินเหรอลูกโหนงจะจะเจ้า กำลังจะเปิดกระดาษเหรอนี่เป็นพี่ทีนเปิดเหรอ <laughs> เปิดแล้วเปิดแล้ว
มาดู คูณสองพี่ส้มมาดู
มาดูมาดู
เปิดกระดาษเหรอ มันเปิดกระดาษโลโก้อีซูซุเหรอ
สวยคูณสองพี่ส้มมาดู
มาดูมาดู
พี่ส้มมาดู
มาดูมาดู
<laughs> เปิดกระดาษแล้ว
ส้มมาดู
มาดูมาดู อ่ะต่อไป
<laughs> เปิดกระดาษ วิดีโอกำลังเปิดกระดาษเหรอเปิดกระดาษโลโก้อีซูซุเหรอเปิดกระดาษเหรอ <laughs> มันเปิดมันเปิดกระดาษตรงเปิดแผ่นป้ายที่เป็นกระดาษเหรอเปิดเปิดกระดาษเหรอมันเปิดกระดาษ <coughs> มันเปิดกระดาษเหรอ พี่ทีนเป็นคนเปิดกระดาษเหรอนี่พี่โดงเขาถือแผ่นป้ายเหรอนี่ เปิดกระดาษเหรอเป็นพี่ทีนเหรอมันเปิดกระดาษเหรอมันเปิดกระดาษเหรอ เปิดกระดาษ มันเปิดกระดาษตรงข้างแผ่นป้ายเหรอ นี่เป็นกระดาษเหรอ เป็นกระดาษระเบิดเถิดเทิงเหรอ กระดาษข้างกระดาษสีขาวเหรอ เปิดกระดาษ
อ่ะต่อไป